เก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 100% เต็ม แม้จะมีเสียงคัดค้านจากทุกภาคส่วนก็ตาม มาดูก่อนเพราะว่าเหตุผลที่ทางกระทรวงการคลังก็บอกว่าเขาต้องขอเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย
สาเหตุเพราะ
สาเหตุเพราะว่าเขาลดมาแล้ว2 ปี ท้องถิ่นรายได้เนี่ยหายไป 30,000 กว่าล้านบาท
แล้วจะเอาเงินจากคนที่นอนกับพงาบพงาบพงาบอยู่ และยังไม่ฟื้นตัว มา 30,000 ล้านไปชดเชยที่มันหายไป2 ปีใช่ไหม
มาดูในบ้านเรา
มังกรพ่นไฟ
ค่ะ
กลับมาดูพี่ไทยทำอะไรกับประเทศนี้
เก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 100% เต็ม แม้จะมีเสียงคัดค้านจากทุกภาคส่วนก็ตามพี่โอมาดูก่อนเพราะว่าเหตุผลที่ทางกระทรวงการคลังก็บอกว่าเขาต้องขอเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย
สาเหตุเพราะ
สาเหตุเพราะว่าเขาลดมาแล้ว2 ปี
แล้วจะไง
แล้วจะขอเก็บตอนนี้เนี่ยเพราะว่ามันลดมาแล้ว
2 ปี
ท้องถิ่นรายได้เนี่ยหายไป 30,000 กว่าล้านบาท
แล้วจะเอาเงินจากคนที่นอนกับพงาบพงาบพงาบอยู่ และยังไม่ฟื้นตัว มา 30,000 ล้านไปชดเชยที่มันหายไป2 ปีใช่ไหม
ไม่ทราบแต่ยังไงจะเก็บ ยังไงก็จะเก็บเพราะว่า ค่ะ
เหตุ 30,000 ล้านที่เก็บไม่ได้ทำไง
ทำไม
รัฐบาลทำไม
รัฐบาลเขาต้องอุดหนุนท้องถิ่นในช่วงที่ผ่านมานะคะในปีงบประมาณ63เนี่ยก็ให้ไปแล้วส่วนมีปีงบประมาณ64เขาบอกว่าท้องถิ่นที่ขาดรายได้ไปเนี่ยรัฐยังไม่ได้จ่ายนะพี่โอไม่รู้ตอนนี้จ่ายหรือยัง
ผมว่านะอันนี้ เมื่อกี้คือข้อมูลข้อเท็จจริงนะอันนี้คือความเห็นและข้อวิเคราะห์ เดิมที่ รัฐบาล
ค่ะ
ลดภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างที่ประกาศใช้ เหลือเก็บแค่ 10% ตอนนี้ขยายเพดานพรวดเดียวขึ้นมา 100% คุณใจดำไหม เอาใหม่ถ้าคุณไม่ใจดำคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเก็บภาษีเพราะคุณหายไป 30,000 ล้าน
ค่ะ
คนทั้งประเทศนี้จมกันหมดเลยครับ คุณทำแบบขั้นบันไดได้ไหม จาก 90 ลด 90 นะ
จาก 10จาก 10เพราะว่าจะเก็บ 10
จาก 10 เพิ่มมาปีนี้ 20 ปีต่อไป 30 ปีต่อไป 40 และก้าวไปถึง 100 ให้คนได้มีลมหายใจได้ไหม ไอ้ 30,000 ล้านรัฐบาลไปกู้มาแทนประชาชนก็จนอยู่
อ๋อพี่โอ
นี่คือข้อวิเคราะห์
ค่ะ
และความคิดเห็นเอานี่คือความคิดเห็นผมคราวนี้มาดู ค่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในความจริงกันบ้าง
คือ ที่ผ่านมาคือลดไป 90% แล้วจ่ายจริงเนี่ยแค่ 10% เท่านั้นอย่างที่พี่โอบอกเนี่ยนะคะมีที่ดินเกษตรบุคคลธรรมดาจ่ายเท่าไหร่ยกเว้นเท่าไหร่ถัดไปเลยค่ะอย่างรวดเร็วนะคะ
ครับ
ที่อยู่อาศัยเป็นอย่างไร ที่ดินรกร้างว่างเปล่าเป็นอย่างไรประเมินในช่วงที่ผ่านมาดูอย่างที่อยู่อาศัยพี่โอถ้าไม่เกิน50ล้านยกเว้นนะคะถ้าหากสมมุติว่าเกินไปนะและบ้านหลังอื่นนะราคาประเมิน5ล้านบาทปกติเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทก็จ่ายอันนี้เป็นหลังที่2นะ
นี่เดิมเขาลดให้
เดิม
90% ก็จ่ายแค่100ถ้าจ่าย1,000
ใช่ที่ดิน
แต่ของใหม่จ่าย1,000ทันที
ใช่ที่ดินรกร้างว่างเปล่าอื่นๆเนี่ยก็คือที่ผ่านมาก็จ่ายเพียงแค่ 1,500 บาทเพราะว่าเขาลดไป 90%
นี่รกร้างว่างเปล่า
ค่ะ ปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมาจริงๆแล้วตัวเลข 30,000 ที่รัฐหายไปเนี่ยไม่ใช่พี่โอเขาบอกว่าประมาณสัก 60,000 กว่าบาท 60,000 กว่าล้านบาท ที่หายไปต่อปีทีนี้นะคะในการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจะจำแนกทั้งหมดเป็น3แบบด้วยกัน
ครับ
อย่างรวดเร็วเลยค่ะถัดไปนะคะเกษตรกรรม 0.01 ถึง 0.1% ที่อยู่อาศัย 0.02 ถึง 0.1% รกร้างว่างเปล่า 0.3 ถึง 0.7% ใช้ประโยชน์อื่นๆ 0.3 ถึง 0.7%
นี่คืออัตราภาษี แล้วเก็บแล้วเป็นไง
เก็บเนี่ยถ้าหากเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ยเราเข้าใจได้ว่าคุณไม่ได้ทำประโยชน์นะคะต้องเก็บเพราะว่านี่คือภาษีที่จะต้องเก็บให้เท่าเทียมกันปรากฏว่ามีคอมเมนต์จากคนที่เขาประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นที่การให้บริการโรงแรมต่างๆที่ตอนนี้ยังไม่ฟื้นจากการท่องเที่ยวเนี่ยคุณเทมไกรทัศน์เนี่ยเป็น นักการเมืองในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็เป็นนักธุรกิจอสังหาในจังหวัดภูเก็ตด้วยให้คอมเมนต์แบบนี้พี่โอเขาบอกว่าภาษีที่ดินเนี่ยเป็นภาษีคนรวย เป็นภาษีของนักธุรกิจจริงๆมันก็ถูกส่วนหนึ่งนะแต่ว่าถ้าหาก
ไม่ถูกภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง คือภาษีที่จัดเก็บจากภาษีทรัพย์สินและการถือครอง ใครถือครองมากจ่ายมากใครถือครองน้อยจ่ายน้อย และต้องการอยู่เรื่องหนึ่ง คือจัดสรรที่ดินที่ไม่ใช้ประโยชน์ให้ใช้ประโยชน์ ใครที่ถือครองแล้วไม่ใช้ประโยชน์ เก็บในอัตราสูง ใครที่ใช้ประโยชน์เก็บในอัตราต่ำ นี่คือหลักการของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ใช่แต่ว่าคุณเทมบอกว่าอยากจะให้ตอนนี้คือสภาวะมันเปลี่ยนไปก็อยากจะให้มองรวมทั้งระบบเพราะว่ามันผูกไปทั้งวัฏจักรเศรษฐกิจถ้าหากคุณบอกว่าไปเก็บผู้ประกอบการตอนนี้เนี่ยที่เขาแย่อยู่เนี่ยนะคะทำต่อไม่ไหวต้นทุนภาษีก้อนนี้จะเป็นอีกก้อนหนึ่งที่ใหญ่มากเขาบอกว่าจะคิดอยู่ที่ประมาณสักเกือบ
ใช่
14-16% ของต้นทุนนะคะอาจจะทำให้ต้องเลิกจ้างปิดกิจการ เขาต้องลดต้นทุนลดพนักงานลดค่าบริการสวัสดิการของพนักงานจะลดลงเงินเดือนไม่ขึ้นสุดท้ายคือมันจะกระเพื่อมไปหมดเลย
นี่จริงๆไม่คิด
คุณได้คิดตรงนี้หรือเปล่า
และการคิดภาษี
ไม่คิด
ก็มีการคิดประหลาดประหลาดผมยกตัวอย่างคนใกล้ตัวผม
ค่ะ
มีที่อยู่ไม่เยอะครับเท่าแมวดิ้น200 กว่าตารางวา คุณรู้ไหมที่ดินนั้น ใช้ประโยชน์ให้เขาเช่าอยู่
ค่ะ
เป็นโกดัง คุณรู้ป่ะเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
ท้องถิ่นเรียกเก็บมา 20,000 กว่าบาท
ไม่น้อยนะพี่โอ
20,000 กว่าบาท
ค่ะ
คุณคิดว่าน้อยได้ไง นี่คือปัญหาที่คุณเทมพูดคือเสียงเรียกร้องนักธุรกิจกลุ่มหนึ่งในกลุ่มธุรกิจโรงแรม
เออ
กลุ่มธุรกิจท่องเที่ยว กลุ่มธุรกิจ อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ที่ดินบอกว่า
ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว ธุรกิจยังเดินหน้าไม่ได้ แต่ภาษีต้องจ่าย
เขาบอกว่า
และต้องจ่ายไหนเดือนเมษาเดือนพฤษภานี้ต้องจ่ายภาษีโรงเรือน
เขาไม่ได้ต่
ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
อต้านว่าเขาจะไม่จ่ายแต่ขอให้รัฐบาลพิจารณาถึงการเก็บในลักษณะของการเป็นขั้นบันไดได้ไหูม
ใช่ ถ ก ผ่อนให้เขาได้ไหม
ค่ะ
อย่าคิด 100% เลย ผมว่าแทน
เราเป็นปากเป็นเสียงให้กับผู้ประกอบการเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะก็ฝากให้ทางรัฐบาลได้พิจารณาด้วยแล้วกัน
ใช่